ไป
สวัสดีครับพี่น้องกองไปครับ มื้อนี้ก็โอ้ยค่อยสวัสดีพี่น้องก่อนแหน่จังจังโยก
อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า
อุ้ยฟ้าบ่ฟ้าบ่ได้ได้เปิดคลิปบ่ได้เนี่ยอยู่กับผ่านประสิทธิ์นะครับเนาะ เสี้ยนบั้งไฟระดับ อ่า
บ่ได้ไปบ่ได้ไปหาปลา
ระระดับ
ช่วงนี้เฮ็ดบั้งไฟ ยากหลาย
ช่วงนี้ยากครับเฮ็ดบั้งไฟเนาะครับเนาะ ปีหนึงมีเท่าเดียวพี่น้องบุญบ้านเฮา
ปีละเทื่อปีละเทื่อ
ปีละเทื่อนะครับเนาะ กำลังอัดอยู่ครับ
ขอเวลาหามื้อ
เอาเวลาหามือมาสั่น
ห้ามงดปล้นเลยช่วงนี้หามื้ออย่างเดียวเลย
โอ้
แต่เขาก็ยังบ่กินอยู่เย็นนี่
ปัดติโท มันเยี่ยมมากเลยซาร่า
บ่ทันถึงเวลาดอกวะ
เอามาเบิ่งกันเลยครับวิธีการอัดเนาะครับเนาะ
โอ้
เดี๋ยวสิอยู่สิเศร้าตินี่ครับพี่น้อง
ลังคนลังกองหมดเลย
ก่อนเฮาสิอัดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเอาทรายกอกมีบล็อก นะครับมีบล็อกแล้วมีทรายเอาทรายกอกของ เพื่อว่าบั้งมันจะ บั้งมันสิบ่ได้ดุ้งนะครับบ่ได้ดุ้งบ่ได้ บ่ได้ปุ่งออกมาคืองูเหลือมกิน ไก่ นะพี่น้อง
มันจังสิบ่งอ
มันจังสิบ่งอนำนะครับ บอกง่ายว่า มันจังสิตรงเนาะ มันจังสิบ่บิดบ่เบี้ยวเวลาขึ้นมันจังสิ ขึ้นตรงๆ นี่ก็เป็นอีกวิธีการนะครับเนาะ เราทำผู้บันเซียนนะครับ อาจจะเป็นต้องเอาไม้แก่ป่ะครับ
ไม่แก่แล้วเนาะ
ไม้แก่
ไม่แก่ไม่แก่เป็นกำลังดี เฮ็ดแบบ
การตัดลูกโหวตนะครับเนาะการตัดลูกโหวต
การตัดลูก ใส่
สีเหลานะครับบัน
วัดอย่างดีพันเด้
ต้องวัดก่อนนะครับว่าบังหนึ่ง สมควรที่ใส่จักลูกจักลูกนะครับเนาะ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการปั้น
ใส่
ต้องไม่แก่นะครับพี่น้อง
ลูกบวช เวลา
ไม่อ่อนบ่ได้เวลาเราเฮาหัดยางหัดยางเข้าไปเลยมันสิแตกนะครับเนาะ
แต่ว่าเบาบนคนโก ว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งครับเพราะว่าติดภารกิจ
อ่า เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับการเฮ็ดลูกโหวต
เอาเป็นว่า มาตัดตอนครับพี่น้อง
หาเบิ่งเด้อ
อ่าไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ
จูดครับ
เดี๋ยวสิจูดให้เบิ่งก็บ่
ไปครับ
มือแรงครับมือแรง เออถ้าฟังเสียงครับ ฟังก้อยนะฟังก้อยนะ
ขั้ว
<laughs> เจอกันเจอกันครับตอนเย็น ขึ้นแล้วครับ ถ่ายบ่ท่านครับฟังเสียงครับฟังเสียง เรียบร้อยครับ บังบาปูตานะพี่น้องเนาะ กำลังขึ้นข้างมาครับ
ครับครับครับ พี่จะบอกไฟขี่เราดอกเดียวนี่ก็ได้
เรายิ่งหลอดสุดบ่เนี่ย
บ่บ่ครับบ่
บ่สุดบ่
เหลือเหลือประมาณนี้ครับ
โอ้ยมันสิบก บ้า
ประมาณนี้รอรอติดตาม
เอารอรอติดตามครับ เอาละครับ
เขาว่างแล้ว เขารอด
ฟังเสียงครับฟังเสียง
ตามตาม ปัดตุ่ม เราปัดตุ่มเนี่ย โอ้ยเล่นแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยพาทำเลย
โอ้ย
ในหางนั่น
ขี้ตมมีใส่ขี้ตม ครับมางานครับ
โอ้เขาห่วงหางแน่นโหดเนี่ย
พวกห้างแน่นโพด โอ้
ห้างหันนั่งเคยยังเว้ย
เอาเสิร์ฟๆครับบางแรกครับผ่านไป ผ่านไปกัน อ้าว
สวัสดีครับเอฟซี พ่อ
ครับ
เคยอุบลคนหนองบัวคือเขา
เคยบนคนน้องบัวครับฝากติดตามช่องน้ำเลยครับเด้อ
อุบลคนโก
อ่า ไปติดตามกันเลยครับ
เฮ็ดบังไฟดอกบอกหัน
ขึ้นข้างแล้วครับขึ้นข้างแล้วครับ ขึ้นข้างแล้วครับ ที่เด็ดครับตัวนี้
อ่า แปดแสนหาหล่นแล้ว
แปดแปดเส้นหาเลยบ่มันมันใจเจ้าเปอร์เซ็นต์
ฝ้าขาด
ฝ้าขาด มันใจเจ้าเปอร์เซ็นต์
ประมาณเก้าเก้าเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาไปใส่
เปอร์เซ็นต์หนึ่งอีกว่า
เห็นมงลอกอยู่บ่แดงน่ะ
สูงประมาณสูงประมาณห้าเมตรครับ
เห็นมงลอกอยู่บ่
อย่าให้เป็นบัง
สูงประมาณห้าเมตรนะครับ ตัวนี้บังยาวครับบังใหญ่
เห็นบ่มองลอกกิ๊บมันปล่อยหางรถดุ
ฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียงบัน
มามามาอาสิมาทิ้งเอาขึ้นดูด้วยสันเจ้า
มัดตัดผู้ชาย
<laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อย สวยงามมากครับสวยงามมาก ต่อเนื่องครับพี่น้องต่อเนื่องครับ บ้านเบาบนคนโกมปีหนึ่งมือมีเธอหนึ่งครับพี่น้อง เขาแล้วครับเขาแล้วครับ เขารอแล้วครับฮึ
สุดยอดสุดยอด
เรียบร้อยครับผมโอ้ สวยงามมากครับ
ผ่านในฝั่งนี้ตัวนี้ เออตัวนี้ลูกไล่ดิไว้ไหนวะ
เรียบร้อยครับพี่น้องทายพระท่าน โอ้ปิดฉากด้วย สองตุ่ม ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เรียบร้อยครับ